กลับมาพบกันเป็นประจำอีกแล้วนะครับ กับรถดีๆ มีมาเรื่อยๆครับในการที่จะแนะนำนำเสนอบอกต่อข่าวสารในวงการรถยนต์และรถ มือสองสภาพดีๆนะครับ ให้ท่านที่กำลังมองหารถอยู่เนี่ย ได้เจอรถที่ถูกใจได้เร็วขึ้นนะครับผม อ้าววันนี้ <coughs> ก่อนจะไป เนื้อหากันเรามา กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้กับ ช่องทางของเราเอาไว้ด้วยนะครับ รถดีๆแบบนี้มีมาเป็นประจำทุกวันแน่นอนนะครับ และ กับรถที่ท่านได้เห็นในวันนี้นะครับ กับ สภาพที่เรียกว่าน่าสนใจจริงๆนะครับ ดูดิครับ แบบรูปลักษณ์ภายนอกภายในนะครับ สะอาดดูดีเรียบร้อยมากเลยนะครับ เรียบร้อยมากๆนะ จะหารถสภาพดีๆสักคันนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับ ราคาก็แต่ละคันนี่ก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่า ไม่มีเงินเท่าไหร่ก็ ซื้อไม่หมดนะครับ มันมีแต่รถดีๆออกมาจริงๆนะเนี่ยคันนี้เนี่ยนะรอบคันเลยก็ดูว่าเรียบร้อยสะอาดรถนี่หลักๆเบสิกเราก็ต้องดูให้มันเรียบร้อยสะอาดมันเริ่มมาจากถูกใจก่อนแล้วครับนะฮะเรียบร้อย สะอาด <coughs> แล้วเราก็มาดูเรื่องสีภายนอก ดูตะเข็บรถเปิดฝากระโปรงดูซิโครงรถมียับมีบู้ไหมป้ายเพลทที่ติดรถเนี่ยมันมีหักมีงอไหมถ้ามีแสดงว่าเคยบึ้มมานะลองเปิดประตูหน้าประตูหลังดูดิครับ ดูเสา A เสา B เสา C ก็คานรถนั่นแหละมีรอยอะไรแปลกๆที่มันรู้สึกพิสดารผิดแปลกไปจากควรจะเป็นไหมนั่นก็แสดงว่ามันมีปัญหามานะฮะ ลองดูสีดูสิสีเรียบสีเสมอกันไหมใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรื่องเบสิก <coughs> ติดเครื่องลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูดิว่าเป็นยังไงกระตุกไหมสำลักไหมนะฮะ ก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการตกแต่งนะครับ ถ้าเราจะเอารถดีๆเบสิกมันก็มีอยู่เท่านี้แหละครับก้มดูใต้ท้องรถมีรอยหยดมีน้ำมันหยดมีอะไรบ้างไหมนะครับรถ มีอายุมันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะแต่ถ้าเราบำรุงรักษาแบบรถ ใช้งานทั่วไป ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะฮะนะเสร็จแล้วก็ลองขับดูนะเสร็จแล้วก็ลองประเมินดูครับ ถ้าชอบใจถูกใจใช่ไหมครับ ก็เปิดกระเป๋าตังค์ดูนะพร้อมที่จะซื้อก็ติดต่อไปครับ หาเจ้าของเขาตามลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี่แหละครับนะเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะอย่างคันที่ท่านสนใจเนี่ย <coughs> พอดูราคาแล้วใช่ปะ ไปดูกันครับไหนดูสิ เป็นไงครับ เห็นแล้วรู้สึกว่า โอเคไหม ถ้ายังคิดว่าใช่ถูกใจติดต่อไปเลยครับ ของดีๆอย่าปล่อยไว้นานครับ ของดีๆมันอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ขอให้ท่านโชคดีกับรถคันนี้ครับ และกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับ รถดีๆมีมาเป็นประจำครับผม